สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนเริ่มคดีฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook นี้ด้วยนะ เป็น Facebook ของเจ้าของช่องนี้ เป็นเวลายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ที่เจ้าหน้าที่พยายามค้นหาตัวตนของเจนและจอห์นโด โดยทั้งสองคดีดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน ซากศพของเจนและจอห์นโดถูกพบว่าทิ้งอยู่ห่างกัน สองร้อย ไมล์ในสองรัฐของสหรัฐอเมริกา โดยพบศพของผู้หญิงชาวเอเชีย เธอถูกทิ้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข แปดสิบห้า ในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในเมืองสปาร์ตันเบิร์ก เซาท์แคโรไลนา สี่เดือนต่อมาในเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มีคนไปพบศพเด็กชายคนหนึ่งใกล้กับป้ายโฆษณา ที่เมืองออเรนจ์ นอร์ทแคโรไลนา ทั้งสองคดีถูกแช่แข็งเป็นเวลายาวนานหลายสิบปี จนในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด เจ้าหน้าที่สามารถตรวจเช็ค ดี เอ็น เอ และจับคู่ทางพันธุกรรมของทั้งสองคดีได้ จนทำให้ความจริงที่โหดร้ายถูกเปิดเผยออกมา ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คนงานตัดหญ้าคนหนึ่งกำลังทำงานอยู่ที่ถนนในทางหลวงหมายเลข แปดสิบห้า ซึ่งตั้งอยู่ทางเหนือของรัฐนอร์ทแคโรไลนา ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาพบกะโหลกศีรษะขนาดเล็กฝังอยู่ในพุ่มไม้ใต้ป้ายโฆษณา ต่อมาในภายหลังกะโหลกศีรษะนี้ได้รับการยืนยันว่าเป็นของเด็กผู้ชาย เขาสวมใส่เสื้อผ้าบางส่วน แต่ศพของเขาก็ย่อยสลายเกือบหมดแล้ว เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเหยื่อน่าจะเสียชีวิตมาจากที่อื่น ก่อนที่คนร้ายจะนำร่างของเขามาทิ้งไว้ที่ป้ายโฆษณาแห่งนี้ เจ้าหน้าที่ชันสูตรระบุว่าเหยื่อน่าจะเสียชีวิตมานานกว่าสี่เดือนแล้วก่อนถูกค้นพบ สาเหตุการเสียชีวิตคือถูกรัดคอ ในตอนแรกเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเด็กชายน่าจะเป็นเด็กผิวสี หรือเขาอาจจะเป็นลูกครึ่งระหว่างยุโรปและเอเชีย อายุของเขาน่าจะอยู่ระหว่าง เก้า ปีถึง สิบสอง ปี เจ้าหน้าที่ได้จัดทำป้ายโฆษณาเพื่อค้นหาคนที่อาจรู้จักกับเด็กชาย เขาเป็นเด็กผู้ชายผมตรงสีน้ำตาลเข้ม เขามีดวงตาสีน้ำตาล เขาสวมใส่กางเกงขาสั้นสีกากี พบกางเกงชั้นในสีขาว เขาสวมใส่รองเท้ากีฬาสีดำพื้นขาว เขาไม่ได้สวมใส่เสื้อ พบธนบัตร ยี่สิบ ดอลลาร์ในกระเป๋ากางเกงของเด็กชาย แพทย์ทางทันตกรรมได้ระบุว่าเขามีเขี้ยว ซึ่งจะสังเกตได้ง่ายเวลาที่เขายิ้มหรือหัวเราะ เจ้าหน้าที่ได้สร้างภาพจำลองใบหน้าของเด็กชายขึ้นมาหลายครั้งในช่วงหลายปีที่สืบคดี แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ทำให้คดีนี้หยุดชะงักการสอบสวนไปเป็นเวลายาวนานหลายสิบปี จนกระทั่งในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด หน่วยงานด้านการลำดับวงตระกูลทางพันธุกรรม ได้ทำการทดสอบ ดี เอ็น เอ ขั้นสูงของเด็กชายที่พบใต้ป้ายโฆษณาแห่งนี้ ทำให้เจ้าหน้าที่พบว่าเด็กชายเป็นลูกครึ่งระหว่างยุโรปและเอเชีย จากการตรวจวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ จากการลำดับวงตระกูลทางพันธุกรรม เจ้าหน้าที่สามารถค้นพบญาติเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของเด็กชาย เจ้าหน้าที่จึงไปพบและพูดคุยกับญาติคนนี้และญาติคนอื่นๆ ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวตนของเด็กชายคนนี้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า เด็กชายคนนี้คือโรเบิร์ตอดัมวิทเขามีอายุสิบขวบ ญาติพี่น้องส่วนใหญ่จะเรียกเขาว่าบ๊อบบี้ เขาเกิดที่มิชิแกนก่อนที่จะย้ายไปไอดาโฮและนอร์ทแคโรไลนา หลังจากเขาหายตัวไปญาติญาติทุกคนพยายามช่วยกันออกตามหาบ๊อบบี้ พวกญาติญาติไม่เคยคิดเลยว่าการที่บ๊อบบี้หายตัวไปนาน จะตามมาด้วยเรื่องสะเทือนใจ ญาติทุกคนต่างสงสัยว่าเขาเสียชีวิตได้อย่างไร ซึ่งรวมถึงแม่ของบ๊อบบี้ด้วย เธอก็หายตัวไปเช่นกัน บ๊อบบี้อาศัยอยู่กับแม่และพ่อของเขาที่ชื่อจอห์นวิท จอห์นได้บอกกับญาติๆทุกคนว่าเขาและภรรยาทะเลาะกันอย่างรุนแรง และเธอได้พาลูกชายกลับประเทศเกาหลีใต้บ้านเกิดของเธอไปนานแล้ว ดังนั้นจอห์นจึงบอกว่าเขาไม่เคยไปแจ้งความเรื่องการหายตัวไปของสองแม่ลูก แต่เจ้าหน้าที่กลับกลัวว่าแม่ของเด็กชาย เธออาจจะได้รับชะตากรรมเดียวกับลูกชายของตัวเอง คือการถูกฆาตกรรม ญาติญาติบอกว่าบ๊อบบี้เป็นเด็กฉลาดมาก เขาตลกและอารมณ์ดี บ๊อบบี้เป็นเด็กที่ชอบหัวเราะทำให้เขาเข้ากับผู้อื่นได้ง่าย เขาเป็นเด็กน่ารัก เขาอ่อนโยนใจดี เขาชอบเล่นกับสัตว์ทุกชนิด มายองซู เธอเป็นคนเกาหลีใต้ เธอเป็นคนตลก เธอมีน้ำใจ เธอใจดี เธอทำงานหนักเพื่อให้บ๊อบบี้ลูกชายเพียงคนเดียวมีชีวิตที่ดีในอเมริกา เมื่อมาถึงตรงนี้เจ้าหน้าที่พยายามค้นหาข้อมูลผ่านฐานข้อมูลต่างๆ จนในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็พบว่า ดี เอ็น เอ ของเด็กชายตรงกับศพของเจนโดที่พบก่อนหน้านั้น และเจนโดคนนั้นคือมายองซูแม่ของบ๊อบบี้เอง ตอนพบศพของเจนโด เธออยู่ในสภาพเปลือยเปล่า เธอไม่สวมใส่เสื้อผ้า เธอถูกพบในพื้นที่ป่าในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บนทางหลวงเส้นเดียวกับที่พบศพของบ๊อบบี้ ซึ่งบ๊อบบี้ถูกค้นพบในอีกสี่เดือนต่อมา ตอนพบศพของมยองซูไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใคร เธอจึงถูกระบุว่าเป็นเจนโด เธอเป็นผู้หญิงเชื้อสายเอเชีย เธอถูกมัดมือ เธออายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า ปี เธอมีผมหยิกสีดำ เธอมีดวงตาสีน้ำตาล นอกจากนี้เธอยังมีแผลเป็นที่แขนด้านซ้าย ฟันของเธอหายไปเก้าซี่ไม่พบเอกสารใดๆ ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถระบุตัวตนของเธอได้ในตอนนั้น เหมือนกับเด็กชายที่พบอยู่ใต้ป้ายโฆษณา จนในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า เจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวตนของเจนโดได้จาก ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือ เธอคือมยองซูแม่ของบ๊อบบี้นั่นเอง เธอมีอายุ สี่สิบสี่ ปีในตอนที่เสียชีวิต หลังจากระบุตัวตนของสองแม่ลูกได้ จอห์นจึงยอมรับสารภาพในเวลาต่อมาว่า เขาเป็นคนฆาตกรรมภรรยาและลูกชายตัวเอง เขาและมยองซูพบเจอกันที่เกาหลีใต้ ตอนนั้นเขารับราชการในกองทัพอากาศ หลังจากแต่งงานเขาได้พามยองซูมาที่สหรัฐเพื่อใช้ชีวิตร่วมกัน แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไปจอห์นเริ่มนอกใจเธอ เขามีชู้เขามีผู้หญิงคนใหม่ และเขาต้องการให้ภรรยาออกไปจากชีวิตของเขา แต่เธอไม่ยอมหย่า เขาจึงต้องกำจัดเธอให้พ้นทาง หลังจากฆาตกรรมภรรยาของตัวเองแล้ว เขาได้พาผู้หญิงคนใหม่เข้ามาอยู่ในบ้าน ซึ่งบ๊อบบี้ไม่ชอบผู้หญิงคนใหม่ของพ่อ และเขาไม่เข้าใจว่าแม่หายไปไหน บ๊อบบี้จะทะเลาะกับผู้หญิงคนใหม่ของพ่อทุกวัน ทำให้จอห์นตัดสินใจฆาตกรรมบ๊อบบี้อีกคน หลังจากนั้นเขาได้โกหกภรรยาใหม่ว่ามยองซูได้กลับเกาหลีใต้ไปแล้ว และเขาได้พาลูกชายคือบ๊อบบี้ไปขึ้นเครื่องกลับเกาหลีใต้ เพื่อให้บ๊อบบี้ได้อยู่กับแม่ของตัวเองในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันสิบเก้า จอห์นถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมและซ่อนเร้นอำพรางศพ แต่จริงๆแล้วจอห์นติดคุกอยู่ในตอนนั้น ในข้อหาปล้นชิงทรัพย์และครอบครองอาวุธปืนอย่างผิดกฎหมายทำให้เขาต้องติดคุกจนถึงปี สองพันสามสิบเจ็ด การพิจารณาคดีเกิดขึ้นในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ จอห์นอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรมมยองซูและบ๊อบบี้ เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตและเขาไม่มีสิทธิ์ขอทัณฑ์บน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน